ชื่อทองแดงกล้าแข็งจ้า อยู่หมู่บ้านเนินน้อยหมู่ 20 ตำบลท่าตะเกียบ อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดล 3 ไร่ค่ะ มีปลูกพืชไปแล้วแต่ยังไม่หมดค่ะ มีตะไคร้ มีหญ้าแฝก มีหญ้าเนเปียจ้า แล้วก็มีผลไม้ มี เงาะทุเรียน มังคุด แล้วก็สตอค่ะ ปลูกผักหวาน ปลูกกระเจียว ปลูกข่า ตะไคร้ ปลูกสมุนไพรคือช้างเขาไม่มารบกวนค่ะ ขมิ้น มีไพร มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดค่ะ ฟ้าทลายโจรค่ะ มันสาคูของคนโบราณน่ะนะ ก็มันเป็นหัวค่ะ ขูดแล้วก็ไปต้มอร่อย คนเขาชอบก็คืออร่อยเป็นมันโบราณไง ก็วางระบบน้ำก็คือสปริงเกอร์ค่ะ รอบสวนค่ะ เราจะได้ลดของให้เปียกให้หมดเลยค่ะ
เออ โอ้ย
<laughs> ดีใจหลายเด้อจ้า ที่ได้เฮ็ดโคกหนองนาจ้า
ใจจังได
อุ้ยหลายอย่างจ้ะ เพราะว่าของเฮาบ่มีเฮาก็มีแหม
มีหยังแน่ล่ะ
ของกินของอยากเฮาบ่ต้องไปซื้อเพิ่นเฮาปลูกกินเองได้ค่ะ
มีหยัง
สิเป็นกล้วยไข่กล้วยหอมจ้ะ
เป็นหยังคือลงกล้วยไข่กล้วยหอม
เพราะว่าช้างเพิ่นบ่มักจ้ะ
ปลูกกล้วยอื่นมากินโลด
มีปัญหาเรื่องช้างนี่แหละจ้ะ
อ๋อ
ยั่งยืนอยู่แล้ว
อยู่ได้บ่เอาสิมีชีวิตอยู่ได้บ่เอา
อยู่ได้แล้วเฮ็ดแล้วเฮาก็ต้องอยู่ให้ได้แล้ว
สิเป็นศูนย์เรียนรู้ให้สิให้ความรู้อีหยังแหน่
จ้ะ ก็สิเป็นพวกเฮาใช้จ่ายแต่ละมื้อแต่ละอันนี้เฮาต้องปลูกกินเองหยังเองเฮาบ่ต้องได้ไปซื้อเพิ่น
จังว่า
อยากจะขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนค่ะ ที่มาช่วยเหลือทั้งน้ำใจทั้งทุกอย่างเลยอะค่ะ ที่ต้นไม้ให้มาก็คือเราก็จะปลูกค่ะ เราจะปฏิบัติตามของพ่อหลวงเราอะจ้ะ บอกไม่ถูกเลยมันตื้นตันใจ ไม่มีที่ไหนจะมาเปรียบเท่าพ่อหลวงของเราอะค่ะ